เคล็ดไม่ลับสายมูเตลูของคนรุ่นใหม่ยังไงให้ปังคลิปนี้มีคำตอบครับพระแม่อุมาหรือที่เรารู้จักอีกชื่อพระแม่ปาราวตีเทพีแห่งความรักความอ่อนโยนที่มดใช้เซตหน้าปังเทวะเมตตาราคาไม่ถึงหลักร้อยเพียง
คลิป พับ เป็น เหมือน ลา
แปดสิบเก้า บาทได้ถึง สี่ ชิ้น
คุ้มมาก
พระแม่อุมาจะเด่นเรื่องในความรักบารมีการเงินและความเจริญรุ่งเรืองง่ายๆใครทำตามก็ปังดับแรกเราก็ข้ามมาไหว้พระพิฆเนศที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนก็ข้ามฝั่งมาไหว้พระแม่อุมาที่หน้าบิ๊กซีนำสิ่งของที่มดเตรียมมาถวายพระแม่อุมาบอกแม่ด้วยนะว่าเอาอะไรมาถวายบ้างเมื่อเราขอพรพระแม่อุมาเสร็จแล้วให้ขอพรหนึ่งข้อย้ำว่าหนึ่งข้อเท่านั้นหลังจากที่ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วอาราตีไฟด้วยเทียนหอมทางร้านให้เพื่อเป็นการเคารพแม่แล้วขอให้พรเป็นจริงเตลูแบบใหม่ไม่ใช่แค่บูชาการมูและลากลับมาใช้ด้วยตัวเองเพื่อเป็นสิริมงคลเซตเมคอัพของสวยพารวยพลังแต่งหน้าทุกวันเสริมพลังบวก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 ขึ้นไปอีกเราต้องดูดีและเฮงของแบบต้องทั้งศาสตร์และศิลป์จ้า
ทิ้ง ลำ เรา แล้ว ให้ บอก เมื่อ ให้ หลัง ให้ ที่ เพื่อ มู แต่ ผ่าน ปลุก คน พระแม่
อุมาเทวีจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านมาแถวนี้อย่าลืมมามูด้วยเซตมูสวยพารวยมูแล้วใช้ทุกวันเท่ากับปัง
ใครที่ มู